สุขสบายดีพี่น้อง ป้องไปหมดกูหูกูคนเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ สาวลาว Channel กับสาวเมย์สิพากันไปตลาดเนาะพี่น้องแต่ว่า รถบ่บ่ฮู้ว่ารถเป็นหยังเนาะก็เลย สิมาหาสร้างเพิ่นเนาะรถป่วยพี่น้อง พารถมาเข้าโรงพยาบาลเนาะ บ่ฮู้ว่าสาวเมย์สิฮอดตลาดหรือบ่มื้อนี้กับสาวลาว Channel เนาะ ตอนนี้สาวเมย์ มาเป็นมือกล้องให้สาวลาว Channel เนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องนะ ปิดในป่าเจ้านะเอาออกในป่าเจ้านะ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง พอกับสาราชแนล
เจ้าสิไปใส่ก่อน
ลุงรถก็จะตาย ไปตลาดบ่พอตลาดครับ
รถรถป่วยรถเข้าโรงพยาบาลเนาะพี่น้อง
ไปไหนแต่สั่งอยู่ใกล้
เนาะ
ขาสั่งกระเซ็นไปเด้อบ่มีเงิน
เดี๋ยว ไปพอไปพอกันอยู่ตลาดเนาะพี่น้อง
นี่เองก็รถรถ มาหาตลาดแล้วพี่น้อง จะเมย์จะสิมาซื้อหยัง
สวัสดีพี่น้อง เมสาวลาว
เมื่อแล้ว
มาซื้อหยัง อีอ้วนก็มา เออ ถ้ามาแจ้น่ะบ่ได้มาน้ำเลยน่ะ เออ ตอนนี้ลงมาหอดตลาดแล้วเนาะพี่น้อง
โมลงมาหอดพี่
ตอนตอนนี้สามีมาอยู่ช่องซาลาชาแนลเนาะ
แป้งเด้อแป้งเด้อ สามทงหาสิบมันสิตื่มให้น้ำนี่ในของกันย่างนี่
ทำไมเคยไปตำหง
เนาะ สามีสิซื้ออันกระแป้งนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสามีสิ ให้เบิ่งเนาะอ่ะมันคือตายขามันคือรุดมาล่ะ
มันมันแดด ชื่อเธอหนึ่งพอยังคงเดียว
ต้นนี้แหละมันตัวน้อยพอดีตำ
มันไม่สิตื่มให้นี่
ก็คือกับปูนี่เลยพี่น้อง มันตัวน้อยกลัว แซ่บเลยแป้ง จำมาแต่ของ
คือบอกเอามาสามถุง
มันขามันรุด
มันสิตื่มให้
มันสิตายไปน้อย ตายไปละเอาเยอะทางนี้มันรุดหมดได้ฮะ
หาสิบบาท
แล้วแต่ รุดตอนไหนเสียกินตอนไหนเนี่ย
มืออื่น
เออ
ราคาตู้เย็นเย็นของที่นี่
อืมขัวกิน
ราคานี้ราคาตู้เย็นเย็น
เติมให้ด้วย
สามถุงห้าสิบบาทพี่น้อง
กระแป้งพี่น้องกระแป้งก็คือกระปู เอ่อคือกระปูหน้าบ้านเฮาเนาะแต่ว่ามันโตแบบ มันโตน้อยกว่าเอามาเอามาให้เบิ่งดู
เป
มันจะบอกกาสามีบ่เนาะ
การนั่นแหละมันมีโค้งนะ
สามีว่าสิจับให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กระแป้ง กระแป้งก็คือกระปูแต่ว่ามันโตมันสิสิแป๊ะๆกว่ากันเนาะพี่น้อง อันนี้เด้เด้เด้
มันสินี่ข่อย
นี่แหละพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่ากระแป้งเนาะกระแป้งคือกระปูเนาะ แต่ถ้าว่าอยู่อยู่ห้วยบ้านเฮาก็คือ กระปูขี้เล็กเนาะพี่น้อง คล้ายๆกัน
แต่ว่ามันจะมาเหวียด
สามีได้มาแล้ว อีหยังน่ะ เขียดเนาะพี่น้อง เขียดแกงใส่
มีฮอดเขียดหน้าเด้อพี่น้อง
ผักดังขมเนาะ
อันนี้ผักดังผม
การ
ผักแถวให้หน้านะจ๊ะ
การ
ไข่มดแดง
การได้พักอันห้องเทอมนะ ได้มีอยู่เฮ้ย
อันนี้ไข่มดแดงไข่มดแดงคนนี้เท่าได้อันนี้นะ อืม ตามราคา <laughs> หน่อไม้ก็มีเด้อพี่น้องหน่อไม้สด หน่อไม้ยะนาง มะกอก กระบองก็มีเนาะ อันนี้กระบองสบาย
สมัย สมัยตะกี้ใส่กระบองเนาะพี่น้อง ไปไต่เขียดก็เอากระบองเมื่อซาเม่นิ้วมือซาเม่ยังเป็นแผลอยู่พี่น้องขี่กระบองคุใส่ <laughs> ไปไต่เขียด หรือว่าไปเยื่องเขียดนั่นเองเนาะพี่น้อง
มีหลายแนวอยู่เลยพี่น้องเอ้ยตลาดเพิ่นก็ได้
มันซอยเด้อเห็นว่าก็ดี
นี่หนักกระแป้งอยู่ตรงนี้งาม
อืม
นะเนาะ
อืมจะเอาอีกบ่ <laughs> กินไว้บ่
ให้พี่น้องคนเบิ่งดูไข่โลก
ถ่ายในผักลำนั่น ถ่ายมาเบิ่งดูฮะ โลสิบบาทหนึ่ง
กะหล่ำนี่
อันนี้ อันนี้เป็นกระหล่ำธรรมชาติเนาะพี่น้องบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะ
โซนผักพี่น้อง
คือปลูกธรรมชาติเนาะใส่แต่ เอ่อฝุ่น ฝุ่นขี้ขี้งัวขี้ควายเนาะพี่น้อง ค่ะกะซีสภาพเป็นแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่บ่ได้ถือสารเคมีเนาะ กับบ่บ่งามปานใดเนาะพี่น้องแต่ว่าปลอดภัยเนาะ
โลละสิบบาท
โลละสิบบาท
อันนี้ได้สะซุมนี้ได้สะ อืมต้นนี้โลละเศร้าพี่น้อง กับข้าวกับกวางตุ้ง อุ้ยอยากมะม่วงเด้
ตอนนี้ ตอนนี้เช้าตอนนี้สามีได้กับแป้งมามืออื่นสิตำสมพี่น้อง
โอ้ยนี่เที่ยวกี่ไรนี่
<laughs>
เลือดด้วยไหน
อุ้ย
เบอร์ยังเลย เบอร์ยังเนาะอันนี้สามเจ็ด
บ่เกิดเป็นกระดก สามแปดสามแปดยังบ่พอดีเฮ้ย น้อยน้อยเดี๋ยวผมก็หัวน้อย
สามเก้าเนาะเฮ้ย
อืม
สามเก้า
สามเก้าสี่สิบแหละ
ป้าผมแม่นบ่เฮ้ย
คันคันยี่ห้อนี่
มี ใหญ่กว่านี้ก็บ่มีโอ้ยมักแบบนี้
ใส่เลยพี่น้องเพื่อจะหาได้เกือบเบิดห้านเลย
แปดสิบบาท
คนคนจนทั่วห้านจังได้พอ
เจ็ดสิบบ่ได้บ่ เจ็ด เจ็ดสิบบ่ได้บ่
แปดสิบบาท อ่ะสิซื้อให้
ยังซื้อก็ได้เฮ้ย โตยากก็ ไม่ค่อยเกิดใส่ได้เองก็ได้คุณแม่มาเกิดกัน
ค่ำแล้วก็เป็นแดงเลย พากันมาค่ำโพด
นั่นน่ะซาเม่กะ ที่ใครใช้เกิดเตะนี่ได้ยังไง สามเจ็ดคือตะหมันนะเฮ้ย
เกือบถือในเฮือน อุ้ยเกือบชนเขาจ้ะ
เงินร้อยหนึ่งทอนมาสบาทเนาะพี่น้อง
คู่ละแปดสิบเนาะเกือบมัน อันนี้ก็จะเป็นหางคล้ายกับเขาพี่น้อง ใส่อั่วนั่น
เที่ยงยังหวานอยู่บ่เนาะ หวานเนาะ ซีมได้บ่ สามีสิซีมพี่น้องมาขอซีมสมกับเจ้า ซีมน้ำสามีด้วยพี่น้อง ซีมมึงก่อน
ฮะ หาหน่วยใหญ่นะจิ้มอย่างหวานมันก็
สามีบ่ได้ซีมนะพี่น้องหน่วยน้อยนะเพราะว่าสามีบ่มักของน้อย อุ้ยหอมหอมพี่น้อง โลเท่าไหร่ หกสิบ โลหนึ่ง
เลือกโลดหมอ เขาเจ้าวะ ได้เลยเลือกโลดเขาเจ้า
บ่แม่นเจ้าบ่แม่นซาเม่ซิมเลยพี่น้องซาเม่กินกะคักนี่นะ
หมดหมากหนึ่งหมดเลย
มื้อหมางหนึ่งพอดี
ตอนนี้มักซีมบ่ยังกะซีมซะก่อน
มักซิมพ่อ มักต่อพ่อพี่น้องซื้อของในซาเม่ต่ออย่างเดียว แล้วก็คอว่างน้ำเพิ่นพ่อพี่น้อง แบบสวยๆเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้กี่ได้ได้พี่น้องมีแต่หมา
โลละหกสิบเนาะ
โลละหกสิบเนาะ
ต่างนี่ก็ออก
แบบสดๆเลยพี่น้องเพิ่นเด็ดมาเนาะ
<laughs> มาทั้งพวงเลยติ
แม่น ถ้าว่าซาเม่ไปนี่ซาเม่บ่เอาได้เป็นอันแบบนี้มาพี่น้องซาเม่โค่นต้นมาเลยพี่น้อง
ยกต้นมาเลยบ่
แม่นยกต้นมาเลย
มันปลูกไว้หน้าบ้านเลยติ
มาปลูกไว้นาตูบซาเม่เลยพี่น้อง ฮอดระบลงมันก็สิยังบ่ฮอดเนาะ เอานะพี่น้อง
ตะเมเมาเบิดเลยเด้อ
นะ จะไม่เมาเลยบ่
เอาเลย
ฮุบจากกระสอบ ฮุบจากกระสอบเลย
ขอบใจเด้อแบกเมื่อไวๆบ่
ไปส่งบริการทั้งที่ฮอดบ้านเลย
เอาให้ไปสั่งมาลูก อันแถมซาเม่ในเด้อไหมค่ะ
แถมแถมแถม
แถมจากโลหนึ่งเนาะ
โลหนึ่งแถมพอค่าพร้อมเด้อ
แถมโลหนึ่งเลยพี่น้อง ได้พอค่ะ
แถมพอค่า
ได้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 
เราจะเอาฮอดปอกขาพี่น้องเอ้ยโคตรเลยสามี
พอได้ได้โล พอท่านได้ฮอด ซาเม่คือจะออนไลน์ได้พี่น้อง แถมมานี่นะสามหมากนี่
แถม
ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเอาแล้วล่ะสิไปเลยเลยพี่น้องบ่ได้จ่าย
แม่ค้าก็ใจดีได้อพี่น้องเอ้ย
ยังบ่จ่าย
บ่จ่ายเพิ่นนะพี่น้อง
คุณนั่นนี้นะพอกัน
บุญเงินหินเนาะ โอ้ยบ่เป็นเงินซาเม่เมื่อแต่บ่พี่น้องมา เงินสี่ร้อยเคียงตับเนาะ นั่นแหละซาเม่จังบ่อยากออกจากเฮือนนะพี่น้องเอ้ย คันซื้อเลยได้ไหลไหลเรื่อยๆคือน้ำนี่แหละพี่น้อง
มีเงินเยอะ
บังดูนี่กระปูกระปูกับเอาพี่น้องไปตำสมมือมากินน้ำซาเม่เด้อพี่น้อง ซาเม่สิตำมาหุงให้เนาะหักสู่กิน สามีสิได้เมื่อไรพี่น้องเงินจะไม่หมดเลย นะพอกันพอกัน มีหยังเนาะบุญนีน โอ้ยเหนื่อยเด้
<laughs> อยู่ลำเลืองเหมือได้สิ เมื่อบ่บาดนี่
เฮ้ยอันน่ะ บ่ได้หมักนาวบ่ได้เลย
นาวก็คือหมากหน่อยแท้ก็อยู่ในห้างแล้วก็มีบ่แม่นติหมากนาวนะอันน่ะหมากบักใหญ่นะ เอากว่า
หมักนาวไปทำหูมือไหม
โอ้เดี๋ยวกูเอาให้คันใส่สันตำหูนะ
นั่นน่ะ
หมากหนึ่งก็พอดอก
พักเด้อ
พักยัง
ก็ได้ขวดเขาได้ประเดี๋ยวนะ
พักพักอันนี้ฮะนะ
พัน
<coughs>
พี่น้องของ
มัดเท่าได้พักอันนี้นะ นี่นะเออ สองพันบ่ได้ติ สองพันกีบ
ได้บ่ สองพันหมากละสองพันกี่ สองพันก็เอาเราแบบปลูกเองบ่เอ่ย เออ
<laughs>
<laughs> แม่ค้าเพิ่นใจดีพี่น้อง เพิ่นลดอันค่าอันนี้ให้พักเนาะพี่น้อง
ซื้อผักมาใส่อันลวกใส่เพอพี่น้องเอ้ย
ไปอีกเลย ของสามีของของผู้ใด
จักหมัดเลย
สี่
มาหาหมัด
หากันอื่นเด้
บ่ได้เอาดอก โอ้โอ้โอ้กินขลุ่มขลุ่ม
สามีไปทางใดก็หกได้พี่น้องไปตลาดก็หกอยู่ตลาดเด้อ <laughs>
จับซอยนะตี้
ฮะ
หูมัน นักพี่น้องเอ้ย ซื้อผักคะน้า มาลวกใส่เพอ ว่ามันเผาไปแต่แสบแท้ กายเลย เมื่อบ่บาดนี่
เงาบ่
เมื่อแล้วเอาเกือบก็ได้เลย เมื่อได้พี่น้องเอ้ยกำลังย่างออกจากตลาด
มันยืดแห้งไหน
เต็มสองมือสามีเลยพี่น้อง มือสาวลาวก็เต็มคือกันหักได้แต่ผักกับหมักม่วง
กินอายุอ่ะ
ก็แม่ได้สมน้ำเนาะ
พ่ออะไรพี่น้องเอ้ย เราเอาตลาดเบิดตลาดหนึ่งเลย จะได้อำลาพาจากพี่น้องเลยละบัดนี้นะสิได้พากันเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยค่ำมืดเลย ตะเวนตกดินเรียบร้อย
อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเมสาวลาวในเด้อพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเนาะพี่น้อง
โดย ฝากติดตามช่องสามีสาวลาวแล้วก็ช่องสาวลาว แชลแนล นำเด้อพี่น้องเด้อ ถือถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวลาวหน่อยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพบกันคลิปหน้าจ้า
สบายดี